สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากิน ตำ30 กลีบหรือว่าตำสไบนางนะครับพี่น้องเนาะ มีพี่ เพิ่นขอมา <laughs> ทุกคลิปเลยนะครับแต่ว่าผมก็จัดให้อยู่แล้วล่ะเพิ่นขอมาหลายเมนูก็จัดให้ตลอดนะครับผมเมนูใดจัดบ่ได้ก็บ่จัดเด้อพี่น้องเด้อขออภัยหลายๆนะครับมื้อนี้ตำแซ่บๆเลยนะครับผมผักมีแค่นี้ครับบ่เน้นผักหลายปานใดดอกมื้อนี้มา บรรยากาศก็ดีดีครับเป็นครึมๆแต่ว่าอากาศนี่ ร้อนครับพี่น้องร้อนแรง โอ้
กินกับมันมันกินกับข้าว
<laughs> ตาว่ามันสิกินกับข้าว
อันนี้ก็ลืมบอกให้ซื้อมันเบิดแล้วตาก็ใส่น้ำอยู่
ครับ
เอามาเช็ดน้ำตากลางเว็นเช็ดแว่นตา
มีอยู่
เราลงมาว่าง เช็ดแว่นตาแว่นตาแม่นี่ ที่มันนั่งนี่นั่น แจ้งอยู่
แซ่บพี่น้องเอ้ย ส่วนมากนี่ เอามาก้อยเอามาตำ
บ่ถือตา
นะครับกิน คักขนาด
ใช้แว่นตาว่างไว้หายเหนื่อย มันจะเป็นใจ
ได้ยินเสียงพัดลมดังบ่พี่น้อง เปิดเกียร์3
มันบ่เย็นเลย ดังปานนั้น
ลมก็บ่ลมนะ เอาแห้ง มื้อนี้ เป็นแต่ฝนตกอยู่เนาะ แต่ว่ามันเป็น ครึมๆอยู่
กินเลย ปานนี้
เผ็ดคักขนาด กับอีกเมนูหนึ่ง ที่เพิ่นมักเฮ็ด ก็คือยำครับ ยำสไบนาง ยายเลาว่าเลาเคยได้เฮ็ดเด้ตา ยำน่ะ
เหมือนที่มันเกิดมันว่า
ตอนไปอยู่นำคนจีน
เราไปอยู่นำคนจีนตลอดนี่
แบบเป็นแม่บ้าน
หม่องเขาประท้วงอยู่ทุกมื้อนี่แล้วเราก็อยู่นำคนกินกับเขาตาย
บ่ได้รู้จักอัน
เพื่อลัง
โควิด-19 ดอกยาย <laughs> ยายบ่รู้จักโควิด-19 นำดอก
ทั้งยายทั้งพ่อมึง
บ่แหล้วพ่อรู้อยู่เดะ
รู้อยู่บ่ เริ่มสิมีมันจัง
ก็ระบาดใหม่ๆเลยล่ะ
ปีกายนี่เฮ็ดบุญเนาะบุญกฐินคือปีกาย มันก็ได้ปีพระปีบุญเดือน11นี่หัวที่เข้าพรรษา มันก็ได้เฮ็ดปีงานปีเดียว
มันเร็วตัวนี้
เร็วเร็วอีหลี
เพิ่งว่ามันเพิ่งผ่านไปหนึ่งบุญ
ผ่านตัว ผ่านตัวเดือน11มันจะเดือน11ออกพรรษานี่ก็
อัน
นี่แหละ
เวลาซุมื้อนี่มันผ่านไปเร็วเนาะพี่น้อง เหลืออีกเดือนกว่า ฮอดบุญกฐิน
ก็คือจังได๋ปีนี้ โควิด
คิดเบิ่งว่าเอ้า
เสียบุญ
อิหยัง เวลามันคือผ่านไปเร็วคักแท้ อีกเดือนกว่าหนึ่งเด้ตา
เดือน 9เดือน10เดือน11
อัน 22 23 ตุลา เฮ็ดบุญกฐินหา พ่อกับยายแหมพี่น้อง แป๊บเดียวสิครบปีแล้วแหมโอ้ยงึดคัก หรือแม่นเฮาลืม เฮาบ่คิดพ้อแล้วพอมาคิดพ้อแล้วทรงว่ามันเร็วรึใดบุ
ไปตามเดือนนี่ละมันเร็วอยู่นะแต่คือว่าปีนึงมันเร็วนะ ออกพรรษาก็3 เดือน พรรษาก็แม่น แล้วมันก็ถึงไทบ้านเบิดบ้านนะ ปีนี้ว่า มันมีโควิดมันมีผู้กล้าจองเยอะเจ้าภาพ
อิหยังมาเร็วคักเร็วแน่ อีกแค่เดือนกว่าๆหนึ่งวันนี้ ว่ามันสิอีกโดน บ่ทันเบิดเดะนี่จกเอา ใส่พริกหน่อยๆนึงก็เผ็ด บัดตำยายเพิ่งมื้อนั้น ก็บ่ปานใด หือ
คือจังว่ามันต้มมันไปดังไฟต้ม ต้มยามใดบ่จืดใส่เพราะว่ามันสิเน่าแล้วสิต้ม
อาการร้อนเอากินน้ำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
มันฝากไปหาอ้ายเฮ็ดบ่ถูก
แต่ว่าเข้าห้องน้ำดู๋ซื่อ
บอกให้มันเสียโทษไปก็โทษ ยื่นถาม มาพี่วันดามา
มาแล้ว เสียงฟ้าฮ้องพี่น้อง
ที่มาไปทางนั้นหมด
บัดสิฮ้องก็ฮ้องเอาโลดเนาะ บักพริกเผ็ดคัก คันใส่น้อยก็ บ่เป็นตาแซ่บซะ <laughs>
มีเรื่องฝากข้าง น้ำมาหาเรา
ใส่น้อยก็ ย้านบ่แซ่บ เพราะว่ามื้อนี้เทิงบ่มีอั่น เส้นบักหุ่ง แก้เผ็ดครับ มีแต่แคบหมู
เดี๋ยวนี้มันสิเศร้าคน แหงเมื่อไหร่ โอ้ เพมัน ตั้งแต่ตาเนี่ยมึง
ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนสินค้านะครับ น้ำยาขนมจีนปลาทั้งปลาและกะทิขายดีมากเกินคาดนะครับพี่น้อง ขายดีเกินคาด ผมก็ พี่น้องก็รีวิวมาว่า เด็ดมากแซ่บมาก ขอแค่เฮ็ดตาม วิดีโอ ที่ผมส่งให้นะครับพี่น้อง บอกเลยว่าบ่ผิดหวัง กินง่ายๆนะครับ เฮ็ดง่ายๆสำหรับกินคนเดียว คือจั่งผมเนี่ยอยู่บ้านจั่งซี้ เฮ็ดถ่ายคลิปก็แค่ ต้องการแค่จานเดียวจั่งซี้นะครับ บ่ต้องได้เฮ็ดหลายเลย แล้วก็บ่เสียเวลานำนะครับ เอ้า คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ